ผ่านไป ยี่สิบนาทีนะครับ ก็น่าจะ สุกแล้วมั้งครับดำหมดแล้วนะ ไหม้หมดแล้วนะครับ ครับก่อนอื่นก็ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว ยูทูบ ทุกๆท่านนะครับที่ เข้ามารับดูรับชมเนาะ คลิปนี้ก็จะเดินป่าครับ เดินป่าหา หากินข้าวป่าเนาะ หาหากับข้าวตอนเที่ยงนะครับ ข้าวตอนเที่ยง ก็จะเดินเลาะลำห้วยนี้ขึ้นไปนะครับขึ้นไปมันก็จะ มันจะสุดสายน้ำพอดีนะครับสุดสายน้ำเราจะไปทำหาทำกับข้าวอยู่ ข้างบนนู้นนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเสียงน้ำมันดังนะ ก็จะหาปลาหาอะไรไปเรื่อยๆนะครับ ได้ก็คือได้นะ แต่ไม่ได้ก็ ต้องหาอย่างอื่น ทำกับข้าวนะครับ ไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่าเนาะเพราะว่า ปลาในภูเขานี่มันก็จะหายากหน่อยนะครับ มันจะเป็น ลำห้วยแบบถ้าหน้าแล้งมาก็จะไม่มีน้ำ แต่ถ้าหน้าฝนก็จะมีน้ำเพราะว่าปลามันจะไม่ไม่เยอะนะครับ ส่วนมากปลานี่ก็จะไม่คาดหวังนะ ก็จะหากิน แบบตามป่าตามเขาดีกว่านะเพราะว่า หาตามเขาเนี่ยมัน มันน่าจะได้มันน่าจะได้ดีกว่าปลานะเพราะว่าปลาเขตบ้านผมนี่มันจะหายากนะครับไปครับ เดินขึ้นข้างบนกันครับ เอา ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะครับ น้ำตกลงมา อีก มันจะมีสองแยกนะครับตอนนี้เนาะ อีกแยกนึงก็จะมาจาก เส้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะหาปลาตรงตรงนี้กันนะครับ
นะ ทุกคนครับเดินจากร่องน้ำขึ้นมาข้างบนนี่มันจะแห้งหมดแล้วนะ ก็จะเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่เจอปลานะครับ อยู่อยู่ตรงน้ำนี่นะเห็นไหมครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะ ลองดูนะว่ามันจะได้ไหม ไปแล้วครับ ไม่ได้นะ เข้าไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะงมดู ได้แล้วนะครับหนึ่งตัวนะ นี่นะครับ ยังมีอีกนะครับยังมีอีก ทุกคนครับฝนเริ่มตกแล้วนะ ฝนตกมาแล้วนะครับ ตกมาเรื่อยๆนะ เอาอีกแล้ว สองตัวนะครับ เนี่ยนะ นี่ครับ นี่นะ ได้สองตัวครับปลาได้สองตัวนะ เสียงฝนนะครับ พอขึ้นมา ขึ้นจากร่องน้ำมา จากข้างล่างนี่นะครับ เนี่ยนะ จะ ขึ้นมาจากร่องน้ำตัวนี้ก็จะมี ขึ้นมาเจอฝนพอดีนะครับ
โอ้ ก่อไฟทำกับข้าวนะครับ ตอนนี้ก็ เที่ยงกว่าแล้วมั้ง ก็ขึ้นมาจาก ห้วยนะครับขึ้นมาก็ ขึ้นมาจากร่องน้ำตัวนี้นะ ไม่ไหวแล้วครับ หิวแล้ว วันนี้เกือบไม่รอดนะ ไม่รอด ถ้าหากินจริงๆนี่คงไม่รอดแน่ครับ เพราะมันได้แค่สองตัวนะ <laughs> แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะ นี่นะครับปลาที่เราได้นะสองตัวนะครับตัวยังใหญ่นะครับ จะย่างเลยนะย่าง ปิ้งย่างอย่างเดียวครับเมนูนี้ต้องปิ้งย่างอย่างเดียวนะอยู่ในป่านะครับ เอาหล่นอีกแล้ว <laughs> ข่าวตอนเที่ยงนะครับ วันไหนที่ว่างๆก็ต้องหาอยู่หากินนะ พักผ่อนนะครับ อืม ปลาเผาของเรา ผ่านไป ยี่สิบนาทีนะครับ ก็น่าจะ สุกแล้วมั้งครับดำหมดแล้วนะ ไหม้หมดแล้วนะครับ เนี่ยนะ ไหม้หมดแล้วครับนะ <laughs> กินอยู่ในป่านี่ต้องให้มันสุกนะครับ ต้องให้มันสุกดีๆนะ อืม สุดยอด มาครับ กินข้าวด้วยกัน นี่จะเป็นเกลือนะ ข้าวเที่ยงแต่ว่า ไม่ได้เที่ยงแล้วนะครับบ่ายสามแล้ว บ่ายสามโมงแล้ว อ่ะครับ ทุกคนครับ ก็หลังจากที่เรากินข้าวอิ่ม เรียบร้อยเนาะก็บ่ายสามโมงกว่าแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการหากับข้าวตอนเที่ยงนะกับข้าวตอนเที่ยง ในร่องน้ำที่ว่าบนดอย ก็จะหาปลาลำบากก็ประมาณนี้นะครับใน ก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับดูรับชมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ